สวัสดีครับ วันนี้มาทำคลิปแพ็คตะเกียงนะครับ แพ็คตะเกียงเจ้าพายุส่งกลับคืน เจ้าของอะครับ นี่ครับเรียบร้อยแล้วครับเทน้ำมันออกหมดแล้ว เรียบร้อย แล้วก็ ผูกไส้ให้ใหม่ อ๋อ วาล์วแป้นบิดนี้ครับต้องหมุนในตำแหน่งเปิดนะครับ เพราะว่าเข็มเนี่ย มันจะได้มาอยู่ในหลักนะครับ เวลาเดินทางเคาะอะไรเข็มมันก็จะได้ไม่งอ นะครับ ต่อไป ก็ใช้กันกระแทกห่อ ใช้กันกระแทกห่อตะเกียง ห่อกันกระแทกหนาๆครับ พันหลายๆรอบนะครับ เพื่อให้ตะเกียงปลอดภัยครับ คราวนี้มาดูกล่องเนี่ยเราก็ซ้อนกล่องกับกระดาษแข็งรองข้างล่างนะครับให้แข็งแรง แล้วเราก็เอาตะเกียงใส่ครับเนี่ยแบบนี้ เห็นไหมครับ คราวนี้ก็หาขวดน้ำกันกระแทกใส่ด้านข้างนะครับ แบบนี้ นะครับกันกระแทกอีกทีนึง แล้วก็หาอะไรรองข้างบนครับ หาอะไรรองข้างบนคือใส่กันกระแทกอะไรครับรองข้างบนให้มันปลอดภัยครับ นะครับ ให้แน่นแล้วก็เอากระดาษแข็งวางบนอย่างนี้ครับแล้วก็ปิดกล่องเลย ก็แพ็คเพราะว่าข้างในมันจะได้ไม่ขยับครับแข็งแรง แล้วคราวนี้ก็ติดป้ายชื่อแพ็คกล่องให้ดีครับนี่ครับผมก็แพ็คอย่างเงี้ย ตะเกียงก็เดินทางปลอดภัยนะครับเพราะว่า ทำตะเกียงมาส่งก็ไม่มีปัญหาครับแต่ก็ทำอย่างเงี้ยครับใส่กันกระแทกให้ดีแพ็คให้ดีให้แน่นแล้วก็ซีลกล่องให้ดีครับ ตะเกียงก็จะ ไม่เสียหายครับนี่ก็มาทำคลิปนะครับแบ่งปันเพื่อนสมาชิกเผื่อจะมีประโยชน์บ้างครับสุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณครับที่ติดตามคลิปจนจบสวัสดีครับ